Åh, hold nu op.
Hold da op. Helt vildt flot. Kan du stoppe her?
Jeg skal lige se, om hun.
เลิกงานแล้วจอดรถข้างทางเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้ะ มื้อเช้าก็มาติดหล่มอยู่นี่แหละจ้ะ เก็บไว้เป็นหลักฐาน ว่ามันสูง มันหลายขนาดใดจ้ะ นี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าตรงที่ว่ารถเดินนี่ เห็นนั่นถนนเนี่ย เพิ่นเอาเกลือมาโรย เอาเกลือมาหว่านก็เป็นจั่งซี้เนาะ ตรงใดที่บ่ได้มีเกลือก็สิเป็นภูเขาเหล่ากาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศหิมะหนาวหนาวไปนำกันจ้า
ปุยฝ้าย เราก็สามารถอันปั้น snemand ปั้นเป็นรูปนั่นรูปนี้ได้เนาะ แต่นี่มันตกลงมา มันจับเป็นเป็นอันก้อนน้ำแข็งเลยนี่เห็นบ่นี่ แข็งแห้งเป็นน้ำแข็งเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่เนาะเป็นน้ำแข็งเลย มันเล่นบ่ได้นะเนี่ยตกรอบสองรอบรอบแรกนี่ได้อยู่รอบแรกมันตกมาเป็นแบบปุยนุ่นน่ะพี่น้อง แต่รอบนี้บ่ได้เด้เห็นบ่อืมเป็นน้ำแข็งเบิด เป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้องอืมนี่ล่ะที่ว่าเรือไททานิกเพิ่นอั่นต่ำน่ะเห็นบ่หักเบิดพังเบิดขนาดเรือไททานิกใหญ่ขนาดใดก็ยังเอาบ่อยู่จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะนี่ก้อนน้ำแข็งเด้อนี่บ่แม่นก้อนขี้เมฆเด้อพี่น้องเนี่ยก้อนน้ำแข็งจ้ะมื้ออื่นเพิ่นสิมาเก็บขยะ เอาขยะออกมาให้เพิ่นข้างนอกเนาะ แต่ว่าถนนนี่เป็นน้ำแข็งหมดแล้วพี่น้องนี่ถนนนี่นี่มืดมืดเป็นน้ำแข็งนี่เห็นบ่เป็นน้ำแข็ง ถ้าเกิดว่ามีคนมาโลอันมาล้มอยู่หน้าบ้านเฮานี่เฮาเฮารับผิดชอบเขาเด้อพี่น้องเฮารับผิดชอบเขาเด้อนี่นี่ล่ะอันพ่อบ้านพ่อบ้านเพิ่นบ่ได้ออกไปซื้อเกลือมามาโรยปกติเพิ่นสิมีหน้าหนาวแล้วเพิ่นสิมีเกลือในอัน อันในบ้านเนาะประจำประจำบ้านนะ อันนี้เฮาบ่ได้เตรียมเฮาบ่ได้เตรียมพร้อมเฮาบ่รู้ว่ามันสิมาหลายขนาดนี้นะจ้ะพี่น้อง รอบแรกว่าหลายแล้วเด้ รอบแรกว่าหลายแล้วเด้ รอบสองนี่โอ้โหหนักกว่ารอบแรกอีกพี่น้อง เบิ่งข้างบ้าน แล้วเบิ่งข้างบ้านมื้อวานที่ว่าข้อยถ่ายให้เบิ่งมันก็บ่ได้หนักปานนี้ก็บ่หลายปานนี้เบิ่งพี่น้อง เนี่ยข้างบ้านเห็นบ่ก็สิเกิ่งหน้าต่างไปเลยว้าเห็นไหมหลายคัก และเก็บภาพบรรยากาศอัน อยู่เมืองหนาวต่างประเทศมาให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันที่หน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ โอ้ยมือ แข็งแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว เลิกเลิกแล้ว เอาว่ากล้าย่างเข้าไปพุ่นอันนี้แค่ขอบขอบด้วยนี่ เลยภูเขาพุ่น เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง สูงเข้าไปเนี่ยเห็นบ่ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องจ้า จ้าสวัสดีจ้า